Vetëm ty t'kam, habibi.
แล้วในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปยิงหนูแล้วก็ไปดักหนูนะครับโดยใช้ปืนในการยิงนะครับ เป็นปืนหน้าไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นกับดักหนูเป็นกับดักเหล็กนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ ดูโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปคลิปนี้เร็วๆเลยไปเลย แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้สักกี่ตัวกันนะครับ นี่ก็คือปืนหน้าไม้ของเรานะครับ แล้วก็เราก็จะเดินเงียบๆนะครับ ไม่พูดอะไรสักกะอย่างเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหนูตื่นนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาพากเอานะครับ เพราะว่าเราจะเดินแล้วก็พูดมันไม่ได้นะครับ ไม่งั้นหนูหายหมดนะครับ ขนาดนี้แบบ ขนาดไม่ได้พูดนะ มันยังไม่มีสักกะตัวเลย อืมก็ส่องไฟหาริม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ริม ริมพวกคะนานะครับ หาไปเรื่อยๆครับ ก็ยังไม่เห็นสักตัวนะครับ ก็มองไปครับ มองช่วยก๊อตด้วยนะครับ ผม ผมก็เป็นตากล้องนะครับ นี่ครับ พยายามส่องไฟแบบไปหาเสียงนะครับ เพราะว่ามันจะมีเสียงนะครับ แล้วก็มองไปนะครับ บางทีก็จะมีตัวอยู่นะครับ นี่ครับ เดินเงียบมากนะครับ ห้ามเหยียบอะไรสักกระเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะตื่นนะครับ ตื่นไปไปทั่วเลย ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เอาแล้วครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไง หันหน้าล็อกเล็กล็อกเล็กล็อกเล็ก เจอไหมเออเจอไหมเออเจอไหมเออไม่เจอสักตัวเลยครับ ตัวแรกก็ยังไม่รู้นะครับ จะได้ไหมวันนี้ ทำไมไม่เห็นสักตัวเลย ไม่ได้พูดอะไรจริงๆครับ เงียบปิดเลย นี่ก็เปิดไฟไม่ได้ครับ ผมก็เอาไฟหน้ามา แต่ไม่ได้เปิดเลยนะครับ เหมือนแบบเอามาธรรมดานะ ไม่ได้เอามาทำอะไรเลยจักอย่างนะครับ นี่ก็ใช้ไฟหน้าไฟเดียวนะครับ หันซ้ายหันขวาไม่มีตัวครับ สงสัยมันไปเข้ารูแล้วมั้งนะ สรุปคือไม่ได้ไม่โดนไม่มีสักตัวนะครับ ไปดูตอนเช้ากันเลยครับ ปับว่ามาตอนเช้านะครับ เมื่อคืนก็ไปยิงหนูก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็เลยว่า ดักไว้นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะเดี๋ยวเรามาจะมาดูตอนเช้ากันครับ มายามหนูอะไรไม่ใช่ครับ มาเก็บดักครับดูดูตอนนี้ครับ เวลาครับดูแดดดิ มาเก็บดักหนูโอ้เก้าโมงครับ มีใครพาทำครับ โอเคครับ เราไปเก็บกันเลยดีกว่าเนาะว่ามันสายมากแล้วครับ เมื่อคืนเล่นเกมกับพี่ก๊อตนะครับ ก็เลยตื่นสายนะครับ มาเอากับดักหนูสายเลยครับ เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้กี่ตัวกันครับ เมื่อคืนก็ไปยิงหนูแถวๆนี้แถวนี้ครับ ผมก็มายิงแถวนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้สักตัวเลย ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าได้สักตัวนี้ก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่ามันสายแล้วนะครับ ป่านนี้หนูมันดิ้นหลุดไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่ามันจะได้สักกี่ตัว กับแรกครับ กับแรกมีโรยโดนนะครับ แต่ว่าน่าจะหลุดนะ เนี่ยทุกคนผมมาสายเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยครับ ใส่ลงไปครับ เราไปดูกับต่อไปกันดีกว่า กับตัวนี้เงียบครับ นี่ครับ ไม่โดน วิธีการเอากลับออกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะน้องๆหนูๆ เดี๋ยว โอเคนี่ครับ กลับแรกกลับสองก็ไม่ได้ ไปดูกลับต่อไปอีกครับ กลับนี้ก็ไม่ได้ครับ หนูไปไหนหมดวะ ฮึ ไม่ ใส่ลงไป อันนี้กลับที่สามเลย ไม่ได้เลย กับนี้ก็ไม่โดนเลยนะครับ นี่ครับ เงียบปิดเลย เออ เออ ไม่ได้ ไม่มีการกินอะไรจังนิดเลย เออ เอ๊ะ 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 โอ้ ไม่ต้องลุ้นเลยครับ มันมีลุ้นเลยนะดิ เออ เดี๋ยวตัวใหญ่ๆจากตัวนะมนุษย์ แต่ก็มีโดนจากตัวเลย อันนี้ก็มีโดนคือกัน อืม คือไม่มีอะไรจักเอะเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ นี่ก็คือขุยมันนะครับ เออ ป้อม สายขนาดนี้ยังมีน้ำค้างเยอะมากมากเลย นี่ก็ไม่โดน โอ้ หนูไปไหนหมดวะ อืม ปึ้ง อันนี้ โอ้เงียบเกินทุกคนไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีการทรงการซูนอะไรจักนิดเลยเนี่ย คือไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ผมว่า นี่ครับอันสุดท้ายแล้วนะมั้งนี่ โอ้อันสุดท้ายก็ไม่ดู นี่ครับอันสุดท้าย ปั๊บ ปึ้ง เก็บหมดแล้วครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะ คลิปนี้ไปยิงก็ไม่ได้มาดักก็ไม่ได้เออไม่ต้องทำอะไรกินแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ